เอาแล้วบ่ วันนี้เรามาอยู่ที่ อู่ต่อเรือจังหวัดหนองคาย บริเวณสถานที่ลงเรือยาวจังหวัดหนองคาย เป็นอีกหนึ่งลำครับที่ จะมาร่วมทำการแข่งขันที่จังหวัดหนองคาย ในนามพญาชาละวันสิงห์ลีโอ จากตำบลไผ่ขวาง โดยท่านนายกบุญมีแก้วกำพล อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ยาวใหญ่ 55 ฝีพาย ลำนี้เป็นเรือของช่างละวังกด นะครับ นี่ครับพญาชาละวันยักษ์ใหญ่จังหวัดพิจิตร ต้องลำนี้ครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอ สวยงามครับ เพิ่งเดินทางมาถึงที่สนาม ลำนี้ เป็นอีกหนึ่งลำครับที่เป็นเรือดาราของจังหวัดพิจิตรโดยท่านนายกบุญมี ช่างละ หลายปีนะครับที่มาในนามเบามอนคร แต่ว่าปีนี้มาในนามตัวเองในนามพญาชาละวันสิงห์ลีโอ1ขนาดความยาวของตัวเรือ 34 เมตร โดยประมาณความยาวของตัวเรือเป็นเรือช่างละ หูกระต่ายยักษ์หน้ายักษ์คาบุกิ ความกว้างตัวเรือเรือใหม่เรือ บล็อกใหม่ โอเคครับ ฝากกดติดตาม TikTok YouTube Facebook ช่างเอด้วยนะครับ เดี๋ยวลำต่อไปเป็นลำไหนเดี๋ยวไปถ่ายให้ชมอีก ไปเลย